มนต์พระสงฆ์มาฉันภัตตาหาร เมื่อฉันภัตตาหารเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ เอาเรื่องนั้นเข้าที่ประชุมสงฆ์ ถามว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยควร ไป สู่ประเทศศรีลังกาหรือไม่นะ พระเถระในยุคนั้น ก็มอบให้พระเถระคือพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระเป็นผู้วิสัชนา พระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระก็ได้วิสัชนาว่า ในการจะนำเอาต้นพระศรีมหาโพธิ์ไปนั้นเนี่ย มีคำอธิษฐานของพระพุทธเจ้าณแท่นมหาปรินิพพานที่เมืองกุสินาราตอนที่พระองค์ จะทรงเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระองค์ได้ทรงกระทำมหาอธิษฐาน5ประการ ในการอธิษฐาน5ประการอธิษฐานข้อที่1ก็คือ ขอให้เมื่อถึงยุคของพระเจ้าอโศกมหาราชนะ พระเจ้าอโศกมหาราชจะเสด็จมาที่นี่แล้วก็วนประทักษิณและก็มายืนตรงทิศทักษิณ แล้วพระเจ้าอโศกมหาราชก็จะใช้ มโนศิลานะก็คือตัดด้วยใจนะใช้ใจเนี่ยตัด อธิษฐานจิตนะ ต้นกิ่งขอกิ่งของมหาโพธิ์เนี่ยจงขาดลงมาเองเนี่ยพระองค์ทรงอธิษฐานข้อที่1พระองค์ทรงอธิษฐานข้อที่2ขอให้ กิ่งของ มหาโพธิ์ที่ขาดลงมาเนี่ยล่วงลงสู่กระถางทองคำ เป็นคำอธิษฐานข้อที่2อธิษฐานข้อที่3หลังจากนั้นขอให้กิ่งของศรีมหาโพธิ์ลอยขึ้นสู่อากาศ ไปเพาะชำอยู่ในก้อนเมฆเรียกว่าหิมะวลาหก อยู่7วัน พอครบ7วันเนี่ย ก็ขอให้กิ่งของพระศรีมหาโพธิ์เนี่ย จงตกลงมาสู่กระถาง ทองคำ เหมือนเดิม แล้วพระองค์ก็นำเอา กิ่งของพระศรีมหาโพธิ์เพาะชำในกระถางเนี่ยไปดูแล ที่เมืองปาตลีบุตร ต่อจากนั้นก็มอบให้พระนางสังฆมิตตาเถรีซึ่งเป็น พระราชบุตรีของพระองค์เองที่เข้ามาบวชเป็นพระอรหันต์ เป็นน้องสาวของพระมหินเถระ นำเอาไปสู่ประเทศศรีลังกา มหาอธิษฐานข้อที่4พระพุทธองค์ทรงอธิษฐานว่าขอให้พระรากขวัญคือ กระดูกไหปลาร้าด้าน ขวามือของพระองค์เนี่ย เมื่อประดิษฐาน